จะบอกนะว่าล้างจะหน้าไม่อาบน้ำอีกแล้ว
โอ๊ยไปโรงเรียนก็ขี้เกียจจะตายอยู่แล้วยังจะให้อาบน้ำอีก
น้ำก็ไม่อาบไม่คิดเลยว่าเพื่อนเขาอยู่ใกล้เขาจะเหม็นน่ะสกปรก
หืมมอยเจอไรเซอร์ The Original ทาแล้วผิวชุ่มชื้นมาก
ครีมเนี่ยใช้ให้มันประหยัดหน่อยถ้ามันหมดไม่มีเงินซื้อให้แล้วนะอีกหลายวันกว่าจะสิ้นเดือนเอาเงินไปโรงเรียน
หนูไม่เอาห้าสิบหนูจะเอาสองร้อยทำไมแม่เป็นแม่บ้านด้วยเงินก็น้อยอายคน
ก็อาชีพแม่บ้านไม่ใช่เหรอที่เลี้ยงแกมาจนโตเนี่ย
แม่จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละจอดเลยจอดเลย
มาเดี๋ยวผมอยู่ในแม่จัดให้ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวคนอื่นมาเห็น
ชมพู่
นิวเธอมานั่งอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เราก็มานั่งรอเธอตั้งนานแล้วแหละ
ฮะ
ว่าแต่ใครมาส่งเธอหรอเมื่อกี้เรามัวนั่งเล่นโทรศัพท์อะเลยไม่ทันมอง
มามีมาส่ง
หรอไหนอะตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันเรายังไม่เคยเจอหมามีเธอเลย
ช่วงนี้ธุรกิจยุ่งมากมามีต้องกลับไปดูลูกน้องน่ะ นี่นิวเธอรู้ไหมปิดเทอมนี้เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะมามีจะให้ฉันไปเรียนซัมเมอร์ที่เมกา
โห ป้าพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ายังไม่เข้าเรียนเหรอคะสาวๆ
กำลังจะ
ไปไปได้แล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะทำไมหล่อจัง
คนนี้เป็นรุ่นพี่ที่ย้ายมาใหม่อ่ะชื่อมิทีน
พี่มิทีนเหรอ
เขาเรียนว่ายน้ำที่เดียวกับเราด้วยนะพี่เขาอ่ะว่ายน้ำเก่งมากเลยเธอ
โหใส่ชุดว่ายน้ำคงหล่อน่าดู
ว่าแต่ช่วงนี้หน้าเธอดูเนียนมากเลยนะเธอใช้อะไรหรอ
นี่ฉันใช้ตัวนี้ The Original Moisturizer ใช้ตัวนี้ผิวชุ่มชื้นหน้าไม่มันระหว่างวันด้วยนะเธอเอาไปสิแล้วให้มามีเราอ่ะซื้อไว้ให้ตั้งหลายกระปุก
อุ๊ยขอบคุณนะ
สวัสดีครับสาวๆ
พี่มิทีนตอนเย็นไปเรียนว่ายน้ำเหมือนเดิมไหมคะ
ไปครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ
แม่
อะไร
หนูอยากเรียนว่ายน้ำ
จะบ้าหรือไงเรียนว่ายน้ำแพงจะตายเงินจะกินข้าวทุกวันนี้ก็ไม่พออยู่แล้ว
แม่ไม่เข้าใจหนูเพื่อนเขาเรียนกันหมด
เรียนก็ให้เขาเรียนไปสิมีแต่ลูกคนรวยนั่นแหละที่เรียนว่ายน้ำ
ถ้าอย่างนั้นหนูจะไม่เรียนหนังสือหนูจะลาออก
ไอ้โจ๊กเกอร์แกอยากได้ลูกไปเลี้ยงนักไม่ใช่เหรอมาเอามันไปเลยฉันเลี้ยงมันไม่ไหวแล้ว แม่ค่ะมีครีมทาผิวมิทีนบ่
มีค่ะทางด้านนู้นเลยค่ะ
ใส่อยู่หมองใดมาหาเบิ่งให้แม่แน่
บอกว่าอย่าพูดอีสาน
มามาเหมียว อันนี้อะไรเท่าไหร่เบิ่งให้แม่หน่อยแม่ไม่เห็นหู
เฮ้ยสามสิบเก้าบาทนั่นไงป้ายน่ะ
อ๋อเออแม่แม่ตาไม่ดีนะ
บอกให้อยู่บ้านก็ยังจะมาด้วยพูดไทยก็ไม่ชัด
แม่พอแล้วซ้ำนี่แหละโอ้แม่พอแล้ว
เห็นไหมอย่าพูดอีสานบอกไม่ฟังเดี๋ยว
แม่ขอโทษแม่ลืมข่าว
ไปกลับไปคิดตังค์อายคนคิดเงินค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ
ฮะขวดเล็กๆหกสิบเก้าบาทเลยเหรอมันใช้ได้โดนไหมเนี่ย
เออโดนอยู่ค่ะ
พากันขายลองเบิงเด้อ เดี๋ยวแม่ไปพักก่อนแม่เมื่อยแล้ว
แม่ค้าครับ แนะนำครีมเคลียร์โนตให้หน่อยครับ
ไอ้ลูกแม่ ไอ้ไอ้ไปไหนไปเอ้ามันเล่นไปอย่างทั้งก้น
นี่ครับ กันแดดเฮียนุช
กระเด็ดเฮียนด เบากับบัถือ
ลูกเอ้ยอันไหนมันเบิดก็เอามาเติมเด้อขายของนะอย่าให้มันขาด
ครับแม่
กันแดดเคียโนดนี่มันจะใส่ดีอีหลีได้ล่ะเนาะ
ไอ้มิทีนมาเอาเคียโนนไปเติมแน่แบบซอกกันเบิดแล้วนะ
ไหม
แม่รู้แล้ว ผู้ใดที่สิมาสืบทอดกิจการของแม่ต่อ ชมพู่มิทิน แม่ฝากร้านให้เด้อลูก
อีหยัง
คนที่สิมาดูแลร้านที่สำคัญต้องมีความซื่อสัตย์อย่าคิดเด้อว่าแม่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยัง
ไอ้ไปเมื่อแล้วก็บ่ต้องมาเหยียบร้านนี้อีกขั้นแม่จะสิลำเอียงปะนี่แม่เอากระดาษเขียนโนดข่อยคืนมาแม่
เอา อีกกล่องนึงแม่ใส่ไปแล้ว
ยิบมาทำไมอยากอยู่นะแม่สมบอกขั้นอยากอยู่ก็อยู่บ่ต้องเมื่อบ่ต้องกลับบ้าน
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะแม่ คิดตังค่ะ
ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
แป๊บนึงนะคะลืมน้ำยาอาบน้ำกับทิทเมนต์
คิดตังค่ะ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าคะอันนี้คิดเงินเลยไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
รวมเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อุ๊ยงบเหลืออยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คิดให้พี่ก่อนได้ไหม
เออ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูคิดให้ก่อนค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโทษทีนะคะ
อ๋อคิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคิดเลยค่ะ
พี่คะงั้นหนูขอคิดให้น้องเขาก่อนนะคะพอดีหน้าจอมันยังค้างบิลนี้อยู่อะค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณน้ำพริก คุณคือผู้จัดการร้านนะ มีอะไรก็ตัดสินใจแทนเจ๊ได้เลย
ค่ะเจ๊ ชมพู่โรลออนนี่เอามาเติมแถวละหกขวดเลยนะ
ค่ะผู้จัดการ
ชมพู่
ค่ะเจ๊
โรลออนนี้เติมอะไรเยอะแยะ เติมแถวละสามขวดก็พอ เอาไปเก็บ
ได้ค่ะเจ๊
ชมพู่ลิปนี่นะแกะ tester ทุกตัวเลยนะให้ลูกค้าลอง
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายตายแล้วลิปสติกพวกนี้ใครมาแกะเนี่ย
หนูเองค่ะเจ๊
แกะทำไม
แกะให้ลูกค้าลองค่ะ
จะบ้าเหรอเธอรู้ไหมต้นทุนเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปห้ามแกะอีกนะ
ค่ะเจ๊
ชมพู่น้ำหอมพวกนี้นะมันไม่ค่อยได้ขายพี่ว่านะเอามาลดราคาเหลือห้าสิบเก้าบาทนะ
ค่ะผู้จัดการ
ว้ายชมพู่ทำไมน้ำหอมติดป้ายห้าสิบเก้า
ก็ผู้จัดการบอกให้ติดป้ายลดราคาค่ะ
ลดทำไมมันขายได้อยู่ไปเอาป้ายเดิมมาขึ้นฉันจะหักเงินเดือนเธอเลยนี่
ค่ะเจ๊ สรุปฉันต้องฟังคำสั่งใครเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยฉันเครียด ชนกันก็แล้วไม่เห็นจะกลับคืนร่างเดิมเหมือนที่นางฟ้าบอกเลย
ปิ้ง
นางฟ้า
ทุกอย่างต้องเป็นเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่ชนกัน
ทุกอย่างเหมือนเดิม
วันนั้นร่างนี้เป็นคนขับ ร่างนั้นโดนชน
จริงด้วย
มา ลองดูอีกครั้งหนึ่ง
มาเลยฉันพร้อมแล้ว โอ้ยเจ็บขาหมดเลย
โอ้ยทำไมมันไม่ได้ผลเนี่ย นิวเต๋าพวกแกโกหกฉันเหรอ
เปล่านะ นางฟ้าเขาบอกเราแบบนี้จริง
กระล่างฉันคืนมาฉันเจ็บขา
ฉันก็เจ็บเหมือนกันเอาไล่ฉันขึ้นมาล่างฉันขึ้นมาล่างฉันขึ้นมา
ปิ้ง
ๆ นางฟ้าทำตามที่นางฟ้าบอกทุกอย่างแล้วทำไมไม่เห็นได้ผลเลย
อ๋อ ฉันลืมบอกไป มันต้องเกิดจากความรัก
ความรัก
โอ้ยทำไมเจ็บท้องอย่างนี้ ไม่เคยเจ็บท้องอย่างนี้มาก่อนเลย
เป็นอะไร
ผมปวดท้องไม่ไหวแล้วปวดท้อง
โอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะฉันเป็นประจำเดือน นอนพักนะ กินยาแล้ว เดี๋ยวก็หายนะ
เป็นผู้หญิงลำบากขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณนะที่ช่วยดูแลผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่คุณมีแฟนหรือยังอะ
ว่าแต่จะจีบฉันเหรอ
เราอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้ว คุณก็น่ารักดีนะ ผมไม่อยากทำแล้ว ผมกลัวคุณเจ็บ
ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะ คุณจะทำยังไง
ไม่เป็นไร อย่างน้อยคุณก็มีผม
เฮ้ย ในที่สุดผมก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่ทำไมรู้สึกเหงาจัง
คุณมิเทียนคะ
คุณพรกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย
ตั้งแต่คุณไม่อยู่ฉันรู้สึกเหงามากเลย ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ
ผมรู้สึกผมรักคุณแล้วครับ แม่ไม่ต้องคิดเงินแล้ว คิดผิดๆถูกๆอยู่ เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงิน ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะ พี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหน ผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะ พี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอว่าพี่สัญญากับหนูอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้
ผมไม่รู้จักคุณไม่รู้เรื่อง
คนอะไรความจำเสื่อมจัง
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
นิวกลับมาก่อน มาคุยกับพี่ก่อน ไปไหน
เออขอโทษนะคะหนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ
ยายแก่
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
สองคนนี้มาสายทุกวันเลยวันละยี่สิบสามสิบนาที
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
ไปชุมไปไปไปรีบไปทำงานสายแล้ว
เช้านี้อากาศดีจัง
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่พีคมาแต่เช้าทุกวันเลย
ปกติก็ตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอ้ายังไม่สายเหรอคะเจ๊ทำไมพี่พิกยังไม่มา
นั่นน่ะสิปกติพี่พีคไม่เคยมาสายนะเดี๋ยวเจ๊โทรหาพี่พีคก่อนพี่พีคเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อโอเคค่ะพี่พีคพอดีเจ๊เป็นห่วงไม่เคยเห็นพี่พีคมาสายสักทีจ้าจ้าพักผ่อนนะ วันนี้พี่พีคไม่สบายจ้า
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยแม่ทำไมไม่รู้จักเติมน้ำมันเนี่ย
โอ้ยอย่าบ่นเร็วๆชมพู่สายแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วโทรหาพี่พีกับเจ๊มารับได้ไหมเนี่ย
โทรได้ไงเน็ตก็ไม่มีเงินเติมโทรศัพท์ก็ไม่มีสักบาท
เจ๊คะทำไมสองคนนั้นยังไม่มาอีกคะนี่มันเลยเวลามาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
สองคนนั้นก็มาสายเป็นปกตินั่นแหละพี่พีค
แต่ว่าลองโทรถามดูหน่อยดีไหมคะ
ไม่ต้องโทรหรอกก็สายอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็โผล่มาเชื่อสิเดี๋ยวเจ๊จะได้หักเงินเดือนแล้วเนี่ยมาสายทุกวันเลย
เจ๊ก็มีเบอร์แล้วนะไม่รู้จักโทรมาถามเราเลยเนี่ยที่พี่พีคนะ
เร็ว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  โอ้ย เร็วเร็ว
สายแค่ห้านาทีโทรถามแล้ว
พี่พรครับ
เอามิทีนจะไปไหนเหรอ
ผมตั้งใจซื้อดอกไม้มาให้พี่พรครับ
อุ๊ยขอบคุณนะเนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ผมจะขอพี่พรเป็นแฟนครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราอายุห่างกันตั้งสิบแปดปีเลยนะ
สนใจทำไม เรารักกันที่ใจไม่ใช่อายุนะ
เธอเป็นถึงตำรวจแถมอายุยังน้อยจะมาสนใจอะไรพี่ที่รับจ้างกินไปวันๆสังคมคงรับไม่ได้หรอก
ผมไม่สน ผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลข เพราะว่าผมรักพี่เป็นแฟนกับผมนะ
พี่พรแน่ใจเหรอว่าจะคบกับตำรวจคนนั้นจริงๆนั่นมันรุ่นลูกเลยนะพี่พรคิดว่าสังคมจะรับได้เหรอพี่พรไม่อายเหรอ
อืม
พี่พรครับ
ไป
ใส่อะไรเยอะขนาดนั้นไม่ ร้อนเหรอ
พี่หนาวน่ะสงสัยจะไม่สบายไปไปกันเถอะ
ผมจะพาพี่พรไปซื้อเสื้อผ้าอยากได้เสื้อผ้าไหม
ไม่หรอกไม่ไปหรอกพี่อยากกลับบ้าน
พานาเดี๋ยวผมพาไปเรียกนะ อยากได้อะไรเรียกนะสวยๆมากเลยพี่พรครับตัวนี้สวยมากเลยนะ
ไม่พี่ไม่ชอบพี่ชอบตัวนี้
ชอบแบบนั้นก็เอาเลยครับ
นั่นพี่มิทีนนี่พี่มิทีนคะพี่มิทีนมากับใครคะ
มากับแฟนนะครับผม